สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวละครใหม่ใน MCU กันนะครับ เราได้พูดถึงฮีโร่ใหม่ใน MCU ไปแล้วนะครับ ผมก็เรียกได้ว่ามีมากหน้าหลายตามากๆเลย จริง ๆ มันมีมากกว่า สามสิบสาม ตัวที่ผมได้บอกไปในคลิปอีกนะครับผมแบบว่าจริง ๆ สามสิบสาม ตัวผมก็ไม่ได้นับครบทุกตัวเหมือนกันมันน่าจะมีมากกว่านั้นเลยครับผมแต่อ่ะเอาเป็นว่านั่นคือตัวละครฮีโร่แล้วก็ anti-hero ตัวใหม่ที่เข้ามานะครับผมในวันนี้เองเนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่ที่อนาคตไกลอย่างแน่นอน แต่เรียกได้ว่าอนาคตเนี่ยนะครับผมยังคงคลุมเครืออยู่นะครับว่ามันจะเป็นตัวดีหรือตัวร้ายกันแน่นะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงตัวละครที่น่าจะเป็นตัวร้ายกันไปเลยนะครับในวันนี้เองเนี่ยมาพูดถึงตัวละครที่อนาคตไกลชัวร์ๆแหละมีอนาคตแน่ๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับผมโอเคนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า อย่างหลายๆคนที่เราเห็นไปแล้วเป็น anti-hero เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวละครที่เราจะเห็นว่าเฮ้ยตัวละครนี้ก็ทำความดีเหมือนกันนะ แต่เรียกได้ว่าก็พร้อมที่จะทำเรื่องที่เลวเหมือนกันถูกไหมคือไม่ได้ดีร้อยแล้วก็ไม่ได้เลวร้อยนะครับผมเป็นคนเทาๆอะไรแบบนี้ แต่อย่างตัวละครอนาคตไกลที่ผมจะพูดถึงเนี่ยบางตัวหลายๆคนก็อาจจะ classify หรือว่าจัดพวกเขาว่าอยู่ใน anti-hero หรือเปล่าทำไมไม่อยู่ในคลิปนะครับผมหลายๆตัวเนี่ยบางทีผมก็ลืมเหมือนกัน แต่แบบว่าบางทีเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวละครน่ะมันยังไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยนะครับผมเรายังไม่สามารถรู้ได้เลย ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเอ้ยในตัวเนี้ยไอ comic อะแม่งเป็นตัวดีไอตัวเนี้ยแม่งเป็นตัวเลวแต่แบบว่าด้วยความเป็นมาเวลอะมันสามารถเปลี่ยนได้หมดอะถูกปะสครัลแม่งยังกลายเป็นตัวดีได้เลยอะครับผมก็เพราะฉะนั้นเองอะบางตัวที่ดูจะปูมาเป็นตัวดีอะบางทีมันอาจจะเป็นตัวร้ายก็ได้นะครับผมแล้วตัวละครนั้นมันคือตัวละครไหนกันแน่นะครับมาเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่า อย่างตัวละครซิลวี่เนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยอยากทำดีนะ แต่ก็แบบยอมทำเลวได้เหมือนกัน อันนี้ก็เรียกได้ว่าเข้าคลาส anti-hero ถูกไหมจอห์นวอลเกอร์เองก็เหมือนกัน หรือแม้แต่ Taskmaster เองเนี่ยนะครับผมก็ดูจะแบบกลับใจอย่างชัดเจนอ่ะ คือโชว์ให้เราเห็นชัดเจนว่า เฮ้ย มันไม่ได้ตั้งใจทำเลวนะ แล้วมันก็จะเป็นคนดีได้ในอนาคตอะไรแบบนี้ถูกป่ะ แต่อย่างตัวละครหนึ่งเลยเนี่ยนะครับผมที่หลายๆคนมองว่าแบบเฮ้ยมันต้องเป็นคนดีแน่ๆเลยนะครับแต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ดีเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้มีบทบาทอะไรในฐานะฮีโร่หนึ่งในตัวละครสำคัญนั้นก็คือเดนวิทแมนนะครับเดนวิทแมนเนี่ยนะครับผมโผล่มาในฐานะของแฟนของเซอร์ซีถูกไหมจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้มีบทอะไรในหนังมากสักเท่าไหร่เลย รู้แค่ว่าเฮ้ยตัวของเดนเนี่ยมันมีประวัติอะไรต่างๆเนี่ยของตระกูลเขาอะค่อนข้างจะเยอะเลย และเดนเองเนี่ยก็พร้อมที่จะปกป้องเซอร์ซีนะครับนี่คือจุดประสงค์ของเดนเลย จุดประสงค์ของเดนแม่งมีอย่างเดียวคือปกป้องเซอร์ซีแต่การจะปกป้องเซอร์ซีนั้นอ่ะมันต้องยอมแลกด้วยอะไรมา คือจิตใจถามว่าดีไหมเนี่ยอันนี้ผมยังเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ไม่ได้เลยด้วยซ้ำถ้าเราแค่อยากจะปกป้องคนรักของเราอะถูกป่ะอันนี้เรียกได้ว่าเป็นคนทั่วไปนะครับผมแต่ถ้าเราอยากจะปกป้องโลกอย่างเงี้ยค่อยเรียกว่าเป็นฮีโร่หน่อยอยากจะปกป้องคนทั้งเมืองอยากจะปกป้องคนที่ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้เลยเพราะว่าโดยปกติแล้วเราทุกคนก็ต้องอยากปกป้องสิ่งที่เรารักอยู่แล้วอันนี้แม่งเป็นคนธรรมดามากๆแล้วก็จุดที่ทำให้เดนวิทแมนเนี่ยอาจจะกลายเป็นตัวร้ายได้นะครับผมนั่นก็คือดาบอีโบนี่เบลดนั่นเองนะครับดาบของเขาที่โผล่มาในตอนจบเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาดีเลยนะครับผมดาบนั้นนะครับผู้ใช้ดาบเนี่ยจะกลายเป็นคนแบบบ้าคลั่งนะครับผมแบบโอ้อยากฆ่ายิ่งอยากฆ่าเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมเราอาจจะได้เห็นเดนวิทแมนเป็นตัวร้ายแทนตัวดีก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เลยบอกไว้ก่อนว่าเออเนี่ยเราเลยไม่คิดจะใส่เดนมาในหมวดฮีโร่คนดีนะครับเพราะเขายังไม่ทันได้ทำดีใดๆเลยนะครับผมยังแบบจอห์นวอลเกอร์เนี่ยทำเลวลงไปแล้วแต่ก็ทำดีไปด้วยเหมือนกันนะครับก็โชว์ให้เห็นถึงความดีไปแล้วแต่เดนวิทแมนเองเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบสองแง่สองง่ามอ่ะต้องรอบทในอนาคตอีกทีนะครับผมว่าจะเป็นอะไรแต่มั่นใจแน่นอนเลยว่าเดนวิทแมนอนาคตไกลอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีฮีโร่คนหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นตัวละครฝ่ายฮีโร่แน่นอนอยู่แล้วแหละครับผมอ่าแต่ผมลืม mention ไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมาใน Eternal เหมือนกันแต่เรียกได้ว่ามาแค่เสียงนะครับผมนั่นก็คือตัวของเบรดนั่นเองอันนี้ต้องขอโทษด้วยลืมใส่ไปใน list ของฮีโร่นะครับผมยังไงเบรดก็อยู่ในฮีโร่ด้วยเหมือนกันมาแล้วนะครับผมมาด้วยเสียงแต่ก็นับว่ามานะซึ่งนั้นเองนะครับผมตัวละครถัดมาที่อนาคตไกลแต่ยังไม่รู้ว่าดีหรือเลวนะครับผมก็คือมายาโลเปสครับหรือว่าเอ็กโคนะครับผมจากซีรีส์ Hawkeye ครับถามว่าทำไมเราถึงยังไม่นับเขาว่าเป็นคนดีเลยครับผมเพราะว่าตลอดซีรีส์มายายังไม่ได้ทำดีใดๆเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมแค่ถูกแบบฮอกอายพูดถึงความจริงขึ้นมาแล้วก็ตามไปจัดการคิงพินแต่โดยรวมทั้งเรื่องเนี่ยเธอไม่ได้เป็นคนดีแม้แต่นิดเดียวเลยนะไม่ได้เห็นว่าเป็นคนดีใดๆเลยแล้วก็ยังไม่ได้มีบทบาทสำคัญเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ถูกปูทางมาแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะไปมีบทต่อไปในซีรีส์แยกของตัวเองนะครับผมซึ่งแน่นอนล่ะมาเวลก็อาจจะเขียนให้เธอเนี่ยเฮ้ยดูเป็นคนดีได้นะครับผมก็ซีรีส์ของตัวเองนะครับก็อาจจะเป็นในลักษณะเดียวของวานด้าถูกไหมวานด้าเองเนี่ยโอ้โหเราดูเราเชียร์วานด้าเหลือเกินแต่หารู้ไหมว่าวายร้ายจริงๆของซีรีส์วานด้าคือตัวของวานด้าเองนั่นแหละแบบในซีรีส์วานด้าเนี่ยอุ้ยเราเห็นแต่ความโศกเศร้าเราเห็นถึงผลของความเศร้าของวานด้าซึ่งมันไม่ได้มีความดีใดๆในนั้นเลยนะครับผมแบบว่าหากเรามาตั้งใจดูจริงๆแล้วเนี่ยนั่งวิเคราะห์เหตุผลจริงๆแล้ววานด้าคือตัวร้ายของซีรีส์เลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณการเขียนที่แบบสุดยอด Amazing มากๆของทางสตูดิโอที่เขียนให้เราแบบเชียร์วานด้าได้อะคือผมรู้สึกว่าว้าวมากเลยนะคือดูตอนแรกเราก็ยังมองวานด้าเป็นฮีโร่ไงจากวีรกรรมที่มันได้ผ่านมาแต่แบบว่าเฮ้ยพอเรามาตั้งใจดูเรามานั่งดูบทจริงๆแล้วอะเฮ้ยแม่งเขียนเก่งมากเลยว่ะชอบมากถูกใจมากๆเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ผมชอบซีรีส์วานด้ามากๆต่อจากนั้นเองอย่างตัวของโมนิก้าแลมโบอย่างเงี้ยจากซีรีส์วานด้าก็เห็นอยู่แล้วถูกป่ะว่าเป็นตัวละครที่เป็นตัวดีแน่นอนอันนี้เราก็จะไม่นับนะครับผมเพราะว่าพูดไปแล้วในคลิปฮีโร่จากนั้นเองนะครับผมตัวละครที่คลุมเครืออีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวละครของแจ็คดูคีนนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยนะครับก็มีส่วนช่วยพวกของฮอกอายในตอนหลังถูกไหม แต่ก็ยังไม่ได้บอกเลยอะว่าสรุปเป็นคนดีหรือคนเลวเพราะแม้ว่าจะช่วยพวกของฮอคอายอะแต่ก็เหมือนช่วยแบบคนที่เป็นลูกติดของตัวเองอะถูกป่ะเพราะว่าแจ็คเองเนี่ยนะครับผมก็รักกับตัวของแม่ของเคทบิชอปอะการช่วยเคทบิชอปก็คงจะเป็นอะไรที่ไม่ได้เรื่องแปลกอะไรแล้วแจ็คเองเนี่ยตอนมาช่วยสู้อะครับผมเขาก็ใช้ดาบจริงๆฟันจริงๆคือเรียกได้ว่าอยากจะสู้อยู่แล้วเป็นคนแบบมีวิชาอยากจะใช้เพราะฉะนั้นเองอะอดีตของแจ็คยังคงเป็นอะไรที่เป็นปริศนามากๆอยู่นะครับผมเราก็ยังไม่สามารถตัดสินเขาได้ว่าเขาเองเนี่ยนะครับจะมีประวัติเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงในอนาคตอีกไหมนะครับเพราะว่าแบบซีรีส์ของ Marvel เนี่ยไอ้ฮอคอายเนี่ยออกมาคือแจ็คนั่นเป็นตัวละครที่แบบปริศนาโคตรๆอ่ะคือไม่บอกอะไรเลยครับผมรู้แค่ว่าอาแจ็คเนี่ยเก่งดาบแล้วก็ต้องมีประสบการณ์การต่อสู้ด้วยดาบมาเยอะมากๆที่เหลือเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแจ็คแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผมแบบว่าศูนย์อ่ะกูไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมึงเลยจากนั้นเองนะครับผมมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าอันเนี้ยอันนี้จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความคลุมเครือเท่าไหร่เพราะตอนนี้อยู่ฝ่ายดีแต่ผมคิดว่าในอนาคตมีโอกาสเปลี่ยนไปเป็นตัวร้ายนะครับนั่นก็คือตัวของเน็ตนั่นเองนะครับผมจาก Spider-Man No Way Home ครับที่เรียกได้ว่าได้โชว์ให้เราเห็นว่าเน็ตก็มีเวทมนต์อยู่แล้วแล้วทำไมผมถึงคิดว่าเน็ตเนี่ยจะเป็นตัวดีอยู่ทำไมถึงจะกลายเป็นตัวร้ายได้นะครับผมเหตุผลก็เพราะว่าในจักรวาล multiverse มันจะมีเหมือนสิ่งที่ fix มาอยู่แล้วอ่ะเป็นแบบ absolute point อะไรแบบเนี้ยทุกอย่างแม้ว่าจะเปลี่ยนไปอ่ะอย่างตัวของ Spider-Man Tobey Maguire เนี่ยมี Mary Jane Watson เป็นแฟนถูกปะในเวอร์ชันของ Andrew Garfield เนี่ยก็มี Gwen แต่ Gwen ตายไปแล้วก็ในเวอร์ชันของทอมฮอลแลนด์เองก็มี เอ็ม เจ ที่เรียกได้ว่าเป็น เอ็ม เจ อีกคนหนึ่งนะครับผมก็คือมิเชลโจนวัตสันมันก็เป็นเหมือนแบบ absolute point อะว่า Spider-Man จะมีแฟนนะแล้วแฟนก็จะเข้ามาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ Spider-Man แล้ว Spider-Man นอกจากมีแฟนเนี่ยเขาจะมีเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งนะครับผมและแน่นอนเลยครับผมในเวอร์ชันของ Andrew Garfield หรือ Tobey Maguire เนี่ยก็คือตัวของ Harry Osborn ครับที่เรียกได้ว่ากลายเป็นตัวร้ายทั้งคู่เลยนะครับผมถูกไหมแล้วในเวอร์ชันของทอมฮอลแลนด์เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้มีแฮร์รี่ออสบอร์นนะแต่เขามีเน็ตนั่นเองนะครับผมและเน็ตเนี่ยนะครับก็เป็นเพื่อนสนิทที่อาจจะต้องถูกกำหนดมาโดยโชคชะตาแล้วหรือเปล่าว่าจะถูกเปลี่ยนกลายเป็นตัวร้ายนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมาทำคลิปแยกอันนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับผมเรื่องของเน็ตเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็นอกจากตัวของเน็ตเนี่ยนะครับผมจริงๆก็จะมีตัวฮีโร่ที่ผมพูดขาดตกบกพร่องไปนั่นแหละจากคลิปที่แล้วก็เอามารวมในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมก็จะมีตัวของ Daredevil นะครับที่เรียกได้ว่ามาโผล่แว็บหนึ่งใน Spider-Man No Way Home นะครับผมแล้วถ้า Daredevil มาเนี่ยหมายความว่าก็ต้องมี Luke Cage มี Jessica Jones มี Punisher เนี่ยเข้ามาในจักรวาล MCU ด้วยนะครับนอกจากตัวของแก๊ง Defender นี้แล้วเนี่ยนะครับผมยังมีอีกตัวหนึ่งที่มี potential ที่จะเป็นฮีโร่ถึงแม้ว่าในตอนนี้ยังไม่ได้เป็นฮีโร่อะไรกับเขาเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Elijah Bradley ครับหลานของ Isaiah Bradley ที่เรียกได้ว่า Isaiah Bradley เนี่ยก็เป็น Black Captain America หรือว่า Captain America เวอร์ชันคนดำนะครับผมที่ได้เคยปฏิบัติหน้าที่ไปในอดีตแล้วก็เรียกได้ว่ามีแบบประวัติที่ค่อนข้างจะ dark มากๆเลยนะอยากรู้ก็ไปดูในซีรีส์ Falcon and Winter Soldier เอง Elijah Bradley เนี่ยก็มีโอกาสเป็นฮีโร่นะครับผมที่มีชื่อว่า Patriot นั่นเองครับ ต่อจากนั้นนะครับผมมีตัวละครไหนอีกนะครับจริงๆก็ยังมีอีกนะครับผมแต่ก็เป็นตัวละครที่ยังไม่ได้โชว์ถึงความเป็นฮีโร่อะไรนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นฮีโร่นะแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับผมแต่แบบว่าถ้าอิงตามใน comic เนี่ยเขาจะกลายเป็นฟาลคอนคนใหม่นะครับผมนั่นก็คือจาควินตอเลสนะครับทหารที่เรียกได้ว่าคอยช่วยตัวของแซมเนี่ยมาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยเขาคนนี้ก็น่าจะกลายเป็นฟาลคอนคนใหม่นั่นเองแล้วก็ในตอนจบเนี่ยตัวของแซมเองก็ได้ทิ้งชุดฟาลคอนไว้ให้กับเขานะครับก็เรียกได้ว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เรียกได้ว่านี่ก็จะเป็นตัวละครที่แบบว่าอนาคตไกลนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้มีบทอะไรมากมายพอที่จะมาพูดถึงว่าแบบเฮ้ยมันเป็นฮีโร่ไปแล้วนะนู่นนี่นั่นนะครับผมหากขาดตกบกพร่องตัวไหนไปอีกเนี่ยก็ขออภัยด้วยละกันผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะเก็บมาได้เยอะมากๆแล้วนะครับผมจนแบบว่าแทบจะนึกไม่ออกแล้วว่าผมจะพลาดตรงไหนไปได้แต่ผมก็อาจจะพลาดได้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมมีเรื่องไหนอยากเสนอแนะหรือว่าผมพลาดตรงไหนไปมีตัวละครไหนอีกที่อยากจะให้มาพูดเนี่ยหรือผมพูดตกไปคอมเมนต์กันออกมาได้เลยนะครับผมเพราะผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนหนังเป็นแฟน comic เหมือนทุกคนนั่นแหละครับเราก็มาช่วยๆกันนะครับผมผมเองก็ไม่ได้ถูกเสมอไปเหมือนกันก็ผิดได้เหมือนกันนะครับยังไงในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนนะครับผมจะได้ความรู้แล้วก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับโลกของ MCU ไปมากขึ้นนะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ